U ขนมอมลา
Next.
V badger แหง
Next.
Elephant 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 ช้าง
อันนี้เอาไว้ก่อน E elephant.
Q Q ขี้ดัชนี
Q.
Q ขี้ดัชนี L R สิง C cat แมว
Next ยิ้มหวานนะแม่นหยังอันนั้น
L S
T
T tiger สิง
เสือ
เสือ
ลืมลงตลอด
แอบดูแอบดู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 แอบดูแอบดูดูแอบดูแอบดูแอบดูไอศ ครีมแกรม
Next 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 next
เน็ก
ไปไว้เห็นแล้วเราจะได้นอนเด้
B bird นก
Next
กระต่าย rabbit
คือบ่เว้าพยัญชนะเด้ R
I D dog หมา
Next
Y joker ตลก
No no J
J joker ตลก Xylophone ระนาด
เว้าพยัญชนะพร้อม X
X xylophone ระนาด S ซานตาคลอส W ปลาวาฬวาฬ
Y
O R เขาลิง monkey
คือบ่เว้าพยัญชนะแน่ ตัวหยัง
ลิง monkey
ตัวอิหยังอันนี้
ลิง monkey
หั้นแหละลิงหั้นแหละมันอิหยังตัวข้างหน้า M
M monkey L fish ปลา
Next
อ้าวยังไม่ได้ขนาดทำยังไม่ได้
ลูกเว้าละเด้ลูกเว้า F
อันนี้อันนี้อันนี้ดิ
เอาลูกเว้า F ละเด้
L fish ปลา
โดย good next อันนี้มันหยัง
Z สิมามาลาย ไอศครีมแกรม A apple
หมากหยัง
apple
หมากแอปเปิลหมากหยังล่ะ
A apple
ภาษาลาวว่าหยังหมาก
A apple
หมากแอปเปิลว่าแนวใด
apple
แล้วหมากแอปแอปเปิลภาษาลาวว่าแนวใด
apple
โอ้ good
S มา horse
โดย
Y W looking
good
หลายบ่
หลาย
K king เจ้าชีวิต
good
P P อู
Next.
พยาบาลเนิร์ด
พยัญชนะมันแนวใด ตัวหยัง
เอ็นเนิร์ดพยาบาล
Good, thank you. Thank you แม่นะ
บายบาย
Thank you แม่ก่อน
บายบาย thank you.